เอาล่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูครูจะมาเข้าค่ายในในนี้กันนะคะ เย้เย้อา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 วันนี้ครูจะมาสำรวจกันนะคะอ่ะเด็กๆคะต้องหยุดเงียบนะคะ ได้ครับอัพครู ค่ะครูเน็กจ้าโอเคโอเคเงียบเงียบเงียบวันนี้ครูจะมาสำรวจกันนะคะ ครับ ค่ะ โอเค ไปเลย เอาล่ะ วันนี้ครูจะมาอาฟังให้เด็กๆดูนะคะ เด็กหญิงรัตนา คะ ฟังครูพูดนะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอาเล่านิทานให้ฟัง อ่ะ นักเรียนนั่งลง ครับครู ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเล่าเอาเรื่องเรื่อง เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาฟังนิทานกันนะคะ คืนคืนในป่านี้นะคะ เป็นคืนในป่าสิ่งที่นั้นว่า เป็นคืนในป่า มันจะมีเก้าสิบเก้าคืนในป่า เพราะว่ามันที่สำรวจนั้น มันเป็นยังไงบ้าง เด็กหญิงรัตนา ฉันรู้ค่ะ ว่าฉันออกไปเดินเล่นมาแล้วก็เห็นผีค่ะ ฮะ เด็กหญิงรัตนา เห็นผีตั้งหากเหรอ ใช่ค่ะครู โอเค อ่ะ คนต่อมาเด็กหญิงอ้อย ฉันค่ะ แต่ฉันเอิ่มอาบน้ำตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าเราไม่เห็นผี โอเค อ่ะ ลุกขึ้นมา อ่ะ วันนี้ครูจะไปสำรวจต่อนะคะ อ่ะ นักเรียนตามมาเร็ว เด็กๆคะ อยากจะไปเล่นอะไรก็เล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะยืนตรงนี้นะแหละนะคะ ขอบคุณครับ คุณครู ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรจ้า ไปเล่นได้จ้ะ พี่เนกว่า อะไร
รีบขาพ่อได้ไหม
แต่เดี๋ยว
ให้ได้บ่
เดี๋ยวพี่จะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เออเออเออได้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 จ้ะ
เฮ้ยใช่ได้บ่
ไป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 เลย ครับ ทำไมพี่บริเบศถึงนานจัง มันหายไปไหนของเขาเนี่ย บริเบศเอ้ย คุณครูคะครู คุณครูคะ ที่อะไรหรือเด็กหญิงรัตนา ตอนนี้พี่บริเบศหายไปค่ะ ตอนเนี้ยหามาอะไรก็หาไม่เจอเลย ฮะ พี่บริเบศหายเหรอ ใช่ค่ะ คุณครูเนะ โอเค เดี๋ยวครูรีบจะไปตามหาให้ อาจารย์บริเบศเอ้ย ไปไหนกันเนี่ย บริเบศ บริเบศ Where are you หายไปไหนของเขานี่ เด็กหญิงรัตนา ทำยังไงดี พี่บริเบศก็หาย ใช่สิ หายไปไหนของเขาอ่ะ ทุกคนค่ะ พี่บริเบศหายนี่มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็ต้องฝากติดตามอ่านกันด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเลยนะ เดี๋ยวจะลงต่อ อี พี สองกันเลยค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน